เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อ่านี่
ติดซ้อนจ้ะ
โอเลี้ยง
โอ้ย
อ่าตักให้โอเลี้ยงตักให้โอเลี้ยง
เลี้ยงไปไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวมันมาตักให้มันเถอะ
อ้าว ดู
เออดูดูวินตักวินตัก
อ่ะ
ตักให้หมด กูเป็นคนช่วยเลี้ยงหมาแล้ว
เรียกโอเลี้ยงกินข้าวด้วยดิ
โอ้ยเลี้ยง
โอเลี้ยงกินข้าวตักข้าวตักข้าวให้เสร็จก่อน บอกโอเลี้ยงโอโอ
โอ้โอ้
เออเรียกมันเออเรียกมันดิ เลี้ยง
เลี้ยง
โอ้โอ้
โอ้โอ้
เออ
โอเลี้ยงมากินข้าวแล้ว
เลี้ยงไม่กินข้าวแล้วอ้าว
อยากต้มที่ป้อนใต้ไปถัง